เรียกว่าเป็นรายการที่หลายคนชอบดูสำหรับรายการไมค์หมดหนี้ทางช่อง 23 Workpoint เพื่อฟังเพลงเพราะๆที่ผู้เข้าแข่งขันงัดความสามารถมาร้องกัน โดยผู้ชนะในตอนนี้คือไรอัล กาจบัณฑิต ซึ่งครองแชมป์มาทั้งสิ้น 182 สมัย ได้รับเงินรางวัลสะสมเกือบ 5 ล้านบาททำให้เกิดดราม่าขึ้น เพราะหลายคนสงสัยว่าจะอยู่ไปจนรายการเจ๊งหรือเปล่า หรือต้องเปลี่ยนชื่อเป็นรายการไรอัลไมค์หมดหนี้บางก็แซวว่าอยู่จนรายการจะเป็นหนี้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามในขณะที่บางส่วนกลับมองว่าไม่ใช่ความผิดของไรอัลเพราะเจ้าตัวเก่งจริงและไม่แพ้ใคร และสามารถครองแชมป์มาได้นานขนาดนี้ ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางเพจรายการไมค์หมดหนี้ได้มีการโพสต์เปิดเรื่องราวในมุมน่าชื่นชมของไรอัลนั่นก็คือหนุ่มไรอัลได้บริจาคเงินให้มูลนิธิต่างๆจำนวน 290,052 บาท และด้วยความน้ำใจงามยังได้บริจาคเงินให้ผู้ท้าชิงอีกด้วย ซึ่งมียอดในตอนนี้ 1,225,089 บาท